อ้าววอร์มเครื่องวอร์มเครื่องกันครับ ว้าวใช้มือแล้ว <laughs> อ้าวเสิร์ฟเสิร์ฟสวยๆเสิร์ฟสวยๆ บล็อก1-0เห็นไหมนำไปแล้วครับ ทีมรักผมนำไปแล้วครับ ครับไปแล้ว กลับมาหัวเสาบล็อกเรียบร้อยออก เปลี่ยนเสิร์ฟ ตั้งรับหัวเสา โคกเรียบร้อย แน่นอนจริง เรียบร้อย <laughs> โอ้โหเล่นเนิ่มๆเลยกินเนิ่มๆเลย <laughs> เอาแล้วมาหัวเสาบล็อกโคกรับ อีกลูกหนึ่ง เรียบร้อย ออก
โอ้วันที่ตักลงเลยไง ไม่ได้กินแล้วครับ
ไม่ได้กินไม่ดี อ้าวหัวเสา โคกรับบล็อกกลับไปเด้งกลับมา โอ้ย สุดปลายเท้า ยังอยู่ครับ หัวเสา เรียบร้อย มาแล้วครับบล็อกตั้งรับหัวเสาปล่อยเรียบพลิกเน็ตเรียบร้อยสวย โอ้ย อย่าไปลืมช็อตดูช็อตเด็ดนะอย่าไปลืมดูช็อตเด็ดนะโอ้โหสวย เอ๊บลาบาตั้งหัวเขา เปี้ยงโอ้โหยังอยู่ครับยังอยู่ โคกยังอยู่ เหนียวแน่น โอ้ย โอ้ยลุ้นใจขาดครับ
โอ้ได้สักห้าแล้วเหรอ
เฮ้ยเรียบร้อย พลิกเน็ตโอ้ย โอ้นี่พลิกเน็ต เอาเลยครับตั้งรับไปหัวเสา สวยงามโอ้เรียบร้อย โอ้ย ไม่เข้า ไม่เข้าใจกัน ไม่เข้าใจ
รุดพง ปลาฉลามมาโฉบไป
อ้าว มาแล้วครับ หัวเสา รับได้ โอ้ย ไม่ข้ามอีกแล้ว
ว่าเขาซื้อตัวมาใหม่เลยว่า
100 ล้านนะตัวเนี้ย หัวเสา เรียบร้อย สวย เซตหัวเสา โอ้ เรียบร้อยครับ สวย โอ้ย ไม่ถึง
ส่งให้นะ 8-5 เอาไป
โอ้โห ลูกหนักครับ ลูกนี้แรง ลูกนี้แรง
มวยเข่า มวยเข่า
มีแม่ไม้มวยไทยด้วยครับ เตะตะกร้อวันนี้ เอาละครับ หัวเสาเช็ด เรียบร้อย โอ้ย ไม่ข้าม โอ้ย ไม่ข้าม เสียดายมากเลย ลูกนี้สวยมาก เอาใหม่ครับ เอาใหม่ ยังมีโอกาส ตั้งรับ กลับมา โอ้ย ไม่ยอดครับ อ้าว ได้ยินเสียงพญา ไอ้ธรณีกันแสงแล้ว โอ้ย อะไรมันจะขนาดนั้น นี่ ปึ๊บ ไปแล้วครับ อ้าว กลับมา ตั้งรับ เตะหัวเสา โขก ไม่ข้าม เอาละครับ โขก ลงพอดี สวย เดี๋ยวดูเสิร์ฟลูกนี้ลูกสุดท้ายนะครับ เดี๋ยวดูเสิร์ฟสวยๆครับลูกนี้ อากาศ